ถ้าไม่ใช่ MFK Baccarat Rouge 540 แล้วเราจะใช้กลิ่นอะไรดี วันนี้เรามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเปิ้ลใน Coolple Channel อีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงน้ำหอมที่จะหยิบยกมาใช้ทดแทนน้ำหอมตัวเด็ดตัวดังเลยนั่นก็คือ MFK Baccarat Rouge 540 ค่ะ ก็มีท่านผู้ชมบางท่านค่ะ ก็เคยคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากให้เราพูดถึงแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ น้ำหอม 2-3 กลิ่นต่อไปนี้แหละ ที่เขาว่าเหมือนหรือคล้ายกับ MFK Baccarat Rouge 540 นะคะ เผื่อว่าจะเอาไปเป็นทางเลือกหรือเอาไปเป็นตัวเลือกนะคะ ในการที่จะใช้ทดแทนเจ้าตัว MFK Baccarat Rouge 540 วันนี้เราเตรียมมาทั้งหมดด้วยกัน 3 กลิ่นเลยค่ะทุกคนเอามาเปรียบเทียบให้ดูเนาะว่ามันมีความเหมือนไม่เหมือนหรืออะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนจะเริ่มชมคลิปค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับกลิ่นแรกนะคะที่มีคนบอกว่ามีความเหมือนหรือคล้ายกับ MFK Baccarat Rouge 540 นั่นก็คือเจ้าตัว Burberry Her EDP นั่นเองค่ะสำหรับ Burberry Her EDP นะคะ เราเนี่ยไม่มีขวดเต็มนะคะ ไม่ได้มีขวดเต็ม แต่ว่าอันนี้เป็นขวดแบ่งมานะคะ แล้วก็จะเอามาทดลอง review เปรียบเทียบดูว่ามันมีความเหมือนหรือไม่เหมือนกันยังไงบ้างนะคะสำหรับเรานะคะ ตัว Burberry Her EDP เนี่ยให้กลิ่นออกเป็นแนวแบบหวานสดใสนะคะ มีความเป็นผลไม้เจือๆนะคะ ในลายของ Burberry Her ไม่ว่าจะเป็น Her Her Blossom Her London Dream อะไรพวกนี้นะคะ เรารู้สึกว่า กลิ่นเขามาพร้อมความสดชื่นสดใสนะคะโชว์ความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะ กลิ่นเปิดมาของ Burberry Her EDP นะคะสำหรับเราเนี่ย ไม่ได้มีความเหมือนกันกับMFK 540 เลยนะคะ เป็นกลิ่นคนละแนวนะ เพราะว่า MFK เนี่ยเปิดมามันจะเป็นกลิ่นหวานที่มีความนุ่มลึกกว่านะคะ แต่ เจ้าตัว Burberry Her เนี่ยกลิ่นเปิดจะเป็นกลิ่นที่สว่างกว่า แล้วก็สดใสกว่า นะคะ แต่ที่เขาว่าคล้ายกันคล้ายกันตรงไหนนะคะ หลังจากที่เราได้ลองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ลองฉีดใส่กระดาษทิ้งไว้เนี่ย เรารู้สึกว่าความคล้ายเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงช่วง กลางค่อนไปทางปลายของกลิ่น และก็คือ middle note นะคะ ไปจนใกล้ๆจะ base note แล้วนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยจะมีความนุ่มลงนะคะ soft ลง ความเปรี้ยวๆซ่าๆใสๆของกลิ่นเนี่ยจะ drop ลง และจะคงเหลือแต่ความหวานที่มันติดผิวอยู่ ซึ่งอีตรงความหวานนวลๆตรงนั้นเองที่มันให้ความรู้สึกว่า มันมีติ่งนิดๆที่เหมือนกับ MFK นะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ได้มองว่าเหมือนหรือสามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ Burberry Her EDP เขาก็มีความ หอมหวานสดใสในแบบของเขา หอมอะหอมในแบบของเขานะคะ แต่ถ้าถามว่าหอมแล้วเหมือนกับเจ้าตัว MFK ไหมนะคะ ส่วนตัวเรามองว่าไม่มีความเหมือน ไม่มีความคล้ายนะคะ แต่ถ้าจะให้แบบ จับความเหมือนจริงๆ ก็คืออย่างที่บอกนะคะ คือช่วงท้ายของกลิ่น เป็นกลิ่นนวลๆที่ติดอยู่กับผิว ปลิวๆอยู่กับผิวแล้ว อันนั้นอะมีความคล้ายนิดนึง ต่อไปนะคะ กลิ่นที่2นะคะ ก็คือน้ำหอมจาก Ariana Grande Cloud EDP นั่นเองนะคะ กลิ่นนี้มีคนพูดเยอะเลยว่ามีความเหมือนกับ ตัว Baccarat Rouge 540 นะคะ มากๆ ซึ่งอยากจะบอกว่าส่วนตัวก็ไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกัน เพราะว่า เคยทราบมาว่าน้ำหอมในแบรนด์นี้มันจะออกแนวแบบหวานหวานนะคะ ก็เลยไม่เคยซื้อมาลองนะ สำหรับตัว Ariana Grande Cloud นะคะ เจ้าน้องก้อนเมฆเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมีความแบบเริ่มมี DNA ของความเป็น Baccarat Rouge เนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้เหมือนค่ะ เจ้าตัวน้องเมฆเนี่ย มันมีความเป็น creamy เป็นมะพร้าว เหมือนเป็นกลิ่นขนมลูกอม รสมะพร้าวนะคะ มีความนัวกว่า มันกว่า creamy กว่านะคะ ซึ่งพอมันไปผสมกับความหวานแล้วเนี่ย มันจะออกเป็นแนวขนมรสมะพร้าว กลิ่นมะพร้าว ซึ่งแตกต่างจากเจ้าตัว Baccarat Rouge 540 นะคะ ซึ่งเจ้าตัว 540 เนี่ย กลิ่นเนี่ยจะไม่ได้ออกเป็นแนวขนมแบบนั้นนะคะ ออกเป็นแนวขนมสายไหม ซึ่งสายไหมมันจะมีความหวานที่ไม่ได้มีความ creamy นะคะ แต่สำหรับ Cloud เนี่ยมีความ creamy เขาเรียกว่าอะไรอะครีมครีมมะพร้าวมะพร้าวนัวนัวหน่อย นะคะ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้นะ แต่ว่าดมแล้วนะคะ มันให้ความรู้สึกนึกถึง Baccarat Rouge 540 ไหม ก็มีบ้าง แต่ ไม่ได้ถึงขนาดแบบดมเสร็จแล้วปุ๊บ อุ๊ย นี่มันคือ Baccarat Rouge 540 ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ สำหรับเราก็ยังรู้สึกว่า มันไม่ได้เหมือนนะคะ คือน้ำหอมอ่ะเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เหมือนหรอกนะ เราคิดว่านะคะ เขาก็ทำเป็นกลิ่นของเขาเองนี่แหละ แต่พอคนใช้แล้วเนี่ย ก็จินตนาการ คือกลิ่นอ่ะมันขึ้นอยู่กับประสาทการรับกลิ่นของแต่ละคน คนนี้รับกลิ่นแล้วได้กลิ่นแบบนี้ คนนี้ได้กลิ่นแล้ว ประสาทหรือโสตประสาทสมองเนี่ยได้กลิ่นอีกแบบนึงนะคะ คนผลิตเขาก็ผลิตของเขาค่ะ ผลิตให้มันเป็นกลิ่นของเขานี่แหละ แต่ว่าคนเอามาใช้เนี่ย เป็นจินตนาการไปว่ามันเหมือนนะทุกคน ซึ่ง ถ้าใครยังไม่เคยดมนะคะ เจ้าน้องเมฆเนี่ยก็ให้ไปดมก่อนนะ ว่าเอ้ยมันเหมือนจริงหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปเชื่อคนอื่นนะคะ ว่ามันเหมือน หรือว่าอย่าเพิ่งมาเชื่อเราว่ามันเหมือนไม่เหมือนนะ ความรู้สึกส่วนตัวของเราอ่ะ คือมัน เขาไม่ได้ทำมาเพื่อดู MFK Baccarat Rouge 540 เลยนะคะ เพราะว่า เขามีความเป็นตัวเองอ่ะ มีความเป็นสาวน้อย สดใส ครีมมี่ นะคะ อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งกลิ่นไม่ได้ดู luxury เหมือนกับ MFK นะคะ กลิ่นของ MFK เนี่ยใช้แล้วจะให้ความรู้สึกที่ไม่ได้เป็นสาวน้อยอ่ะ ก็คือ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบภูมิฐานนิดนึงนะคะ หรือว่า มีหน้าที่การงานแล้วอ่ะ ไม่ใช่เด็กน้อยนะคะ สำหรับกลิ่นของ MFK แต่ว่ากลิ่น Arena Grande Cloud เนี่ยยังให้ความสดใสวัยรุ่นอยู่นะคะ เพราะว่ากลิ่นมีความเป็นแบบขนมขนมหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ และตัวที่3นะคะที่เราจะพูดถึงนะคะทุกคนกลิ่นนี้เราได้ลองใช้ด้วยตนเองแล้ว นั่นก็คือ Zara redtemptation Eau de Parfum นั่นเองค่ะ กลิ่นนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยคือฉีดออกมาแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกเลยว่านี่มันคือ MFK นะคะ นี่มันคือ Baccarat Rouge 540 ที่แท้ทรูนะคะ กลิ่นเปิดนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจฉีดออกมาแล้วเนี่ย ทิ้งไว้สัก2นาทีก่อนแล้วค่อยมาดมนะทุกคน คือกลิ่นเนี่ยสเปรย์ออกมาทีแรกจะมีกลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างแรงออกมาหน่อยนะคะ แต่หลังจากนั้นแล้วนะคะทุกคนหลังจากนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่เราเนี่ยดมแล้วนึกถึง MFK มากที่สุด มันมีความเหมือนกันแบบ การสลองซองปีบ มูนินมูตา อะไรแบบนั้นนะคะทุกคน กลิ่นจะเป็นกลิ่นหวานหวานนะคะ แต่ในความรู้สึกเราเนี่ย เรารู้สึกว่า zara เนี่ยมันจะมีความซ่าๆในเนื้อกลิ่น ซ่าๆฝาดๆนิดนึงนะคะ แต่ในขณะที่ตัว MFK เนี่ยมันจะมีความ หวานนุ่มที่ละมุนกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ คือถ้าฉีดบนผิวแล้วเนี่ยนะทุกคน เอาจริงๆเราแยกไม่ออกนะคะว่าฉีดกลิ่นไหนมา เพราะว่าหลังจากที่เราได้เจ้าตัว zara มาลองเนี่ย เราก็พยายามแบบฉีดใส่แขนซ้ายขวา ข้างหนึ่งฉีดอีกกลิ่นนึงก็คือ zara นะคะ ข้างหนึ่งฉีด zara ข้างหนึ่งฉีด MFK นะคะ แล้วก็มาดมเปรียบเทียบเนี่ย เรารู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงกันมากค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เคยไปลอง MFK มาแล้ว แต่ว่ายังงบไม่ถึงหรือว่ายังแบบฉันเป็นคนขี้เบื่อ ฉันไม่อยากลงทุนกับน้ำหอมแพงๆ แล้วก็ใช้มาแป๊บเดียวแล้วก็เบื่อเสียดายเงินนะคะ ก็ไปซื้อตัวนี้ค่ะ Zara redtemptation Eau de Parfum นะคะ มาใช้เรารู้สึกว่าถ้าคุณชอบ MFK คุณต้องชอบกลิ่นนี้แน่นอน เพราะกลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้หนีห่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่เรื่อง performance ความติดทนนะคะ ระดับความติดแน่นทนนานเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ มันสู้ MFK ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ถือได้ว่าทำออกมานะคะ ได้เหมือนกับ MFK Baccarat Rouge 540 มากๆเลย เราไม่รู้ว่าเขาแบบตั้งใจจะให้เหมือนหรือเปล่านะ แต่ว่าลองใช้แล้วเหมือนมากนะคะ เหมือนมากๆ ถ้าจัดอันดับกันนะ ระหว่าง Burberry Her EDP นะคะ Ariana Grande Cloud นะคะ แล้วก็เจ้าตัว zara เนี่ย เรายกให้ zara นะคะ เป็นอันดับหนึ่งในความเหมือนนะคะ กับเจ้าตัว MFK นะคะ ส่วน 2 ตัวก็คือ Burberry Her กับ Ariana Grande Cloud เรารู้สึกว่ามีความแบบกลิ่นคล้ายๆกันก็คือมันจะไปมีความเหมือนตรงติ่งท้ายของกลิ่นนิดๆ สมมุติว่าเป็นกลิ่นที่แบบ base note ที่ติดผิวแล้วเราได้กลิ่นออกมาจากใครสักคนอ่ะ มันก็อาจจะมีความคล้ายค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าฉีดแล้วดมแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าไม่ได้เหมือนนะคะ ไม่ได้คล้าย แล้วก็ถ้าจะเอามาใช้ทดแทนกันเนี่ย ก็คงไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าคุณชอบกลิ่นเนี้ย สองกลิ่นเนี้ย Ariana Grande กับ Burberry Her เนี่ยเป็นกลิ่นที่หอมด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบกลิ่นไหนก็เลือกใช้ได้เลยนะ อันนี้เราพูดในมุมของถ้าคุณจะหยิบยกมาใช้แทนเจ้าตัว MFK 540 นะคะ เรามองว่าตัว zara เนี่ยดีงามเหมาะสมนะคะทุกคนแล้วมีอีกกลิ่นนึงนะคะ ที่เราไม่ได้นำมาในวันนี้ด้วย เพราะว่าเราไม่มีอยู่กับตัวแล้ว แต่ว่าเคยลองใช้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับ MFK Baccarat Rouge 540 แต่ว่ากลิ่นเจ้าตัวนี้จะมีความรุนแรงกว่ามากๆนะคะ นั่นก็คือน้ำหอม Mancera Instant Crush ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด กลิ่นแบบแน่นทำลายล้างโลกมาก แล้วก็ติดแน่นทนนานนะคะ ให้นึกถึงเป็น MFK Baccarat Rouge 540 ที่มีความเข้มและเข้มขึ้นไปอีกนะคะ นั่นคือ Mancera Instant Crush นะคะ คือถ้าใครชอบกลิ่นที่แบบว่าแน่นๆน่ะก็คือตัวนั้นเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ละมุนเท่ากลิ่นอาจจะแรงเกินไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนฟัง review จบแล้วนะคะ ใครอยากลองกลิ่นไหนก็อย่าลืมไป test ไปหาทดลองกันได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อ review จากเราจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ